สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำเป็นสคริปต์นะครับ PHP นะครับ เป็นระบบฝากขายบ้านที่ดิน ตึกแถวคอนโดอะไรประมาณพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูที่แอดมินก่อนแล้วกันนะครับ ก็ เข้าสู่ระบบนะครับเข้าสู่ระบบ ก็ user ของแอดมินกับ user ก็เข้าที่เดียวกันนะครับ ผมมาเข้า ถ้า รหัสผิดก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้ารหัสถูกก็จะเข้าระบบได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เข้าระบบได้ แอดมินเนี่ยก็สามารถแก้ไขหน้าบ้านได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแรกของแอดมินนะ ไม่มีอะไร ก็ต้อนรับแอดมินเฉยๆนะครับ ต่อมาแอดมินก็สามารถแก้หน้าเว็บไซต์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น navbar footer อีเมล เบอร์โทร ที่อยู่ Line YouTube Twitter อะไรพวกนี้ครับ แก้ได้หมดเลย แล้วก็ใน map ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดที่ตัว หน้าบ้านให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหม Home and Land ตรงนี้ไหมครับ หลังบ้านก็แก้จากตรงนี้ได้เลย Home and Land นะครับ ก็คือตัวแอดมินหลังบ้านเนี่ยแก้ได้ทุกอย่างจากหน้าบ้านหมดเลยครับ แก้ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยมาดูที่สมาชิกครับ นี่แอดมินก็สามารถดูสมาชิกได้ครับ เพิ่มลบแก้ไขสมาชิกได้ นะครับ แอดมินก็สามารถประกาศเองได้นะครับ เข้ามาประกาศเองได้ แก้ไขสถานะได้ ลบ บ้านที่ โพสต์ผิดประเภทได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาดูโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ก็ลบแก้ไขได้นะ นี่ก็คือของแอดมินนะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูของ User ทั่วไปนะครับ ที่เข้ามาใช้งาน ผมออกจากระบบก่อน นะครับ อันนี้หน้าแรกเห็นไหมเข้ามาหน้าแรกปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย ครับ ก็จะมีขายมีเช่านะครับ นี่คือหน้าหน้าเว็บหน้าแรก ก็จะมี search จากตรงนี้ได้ครับ ประเภท search จากประเภทได้ มีว่างกับขายแล้วนะครับ ตรงนี้ ผู้ใช้งานก็เข้าสู่ระบบครับ ถ้ายังไม่เคยสมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกก่อน พอสมัครสมาชิกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมนะครับ test สอง ระบบเนี่ยเขียนด้วย PHP นะครับล้วนๆเลยนะครับ อ่าก็เข้าสู่สมาชิกนะครับ ก็ ล็อกอินเข้าระบบ โอเคครับ ก็เข้าสู่ระบบแล้ว ต่อมาก็มาดูโปรไฟล์นะครับ ก็มาใส่เบอร์โทร ใส่อีเมล ใส่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพื่อให้คนที่มาซื้อบ้านหรือจะเช่าบ้านหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยมาติดต่อเรานะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยน password ได้ โอเคนะครับ อ่าเราใส่อีเมลไปก่อนนะมั่วๆไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ก็กดบันทึก ก็จะเป็นการบันทึกโปรไฟล์ของเรานะครับ ต่อมาประกาศครับ ก็มาเพิ่มประกาศนะครับ ก็กดเรียกดูครับ รูปภาพนะครับ ผมก็ add รูปภาพลงไปครับ ต่อมาประเภทครับ ก็เป็นเลือกไปเลยครับ บ้าน ส่วนนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ขายนะครับ หัวข้อครับ ก็ใส่หัวข้อลงไปครับ อันนี้ผมก็ก๊อปมานะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็เขียนไปนะครับ ก็จะมีเครื่องมือให้เราเขียนนะครับนะเราก็เขียนไปหรือว่าจะเพิ่มรูปภาพอื่นๆนะครับ ก็กดเพิ่มได้ครับ ก็กดที่ Image นี่ครับ แล้วก็เพิ่มรูปภาพครับ Browse Server นะครับ เพิ่มรูปภาพอื่นๆเข้าไป ต่อมาเราก็ใส่รายละเอียดข้างล่างครับ ก็คือจังหวัด พิมพ์ไปตรงๆเลยครับ จังหวัดไร่ ถ้าศูนย์ไร่ หนึ่งงาน แล้วก็ห้าตารางวา ใส่ราคาไปครับ แล้วกดบันทึก นี่ครับ ก็คือจบแล้ว ก็คือประกาศบ้านเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปดูที่หน้าแรกนะครับ อันนี้มีแค่สี่หลัง เอ้ยสามหลังเห็นไหมครับ เราเพิ่มหลังที่สี่เข้าไป ก็กด refresh เห็นไหมครับ ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ นี่ อยู่ตรงนี้ อ่า ลองคลิกเข้าไปดูครับ เห็นไหมก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทร ขึ้นมาเลย ก็กด ไอ ดี ไลน์ ปุ๊บ มันก็จะเป็น add ไอ ดี ไลน์ ทันทีเลยนะครับ ไปดูตอน search บ้านครับ สมมติว่าตรงนี้ search คำว่าจังหวัด search ลพบุรีนะครับ กดค้นหา มันก็จะเจอบ้านเฉพาะที่เป็นบ้านลพบุรีเท่านั้นนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ประเภทเห็นไหมครับ เช่น อาคารพาณิชย์ กดค้นหา ไม่มีครับ ไม่มีอาคารพาณิชย์ ทาวน์โฮม นี่มีทาวน์โฮมหนึ่งหลัง อะไรประมาณนี้นะครับ บ้านเดี่ยว นี่ก็ขึ้นมา สมมติว่าเราเป็น user ของเรานะ เราขายบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดมาที่หลังบ้านของเรานะ กดแก้ไข ว่าบ้านหลังเนี้ยก็คือถูกขายแล้ว หรือว่าเช่าแล้วนะครับ ถ้าบ้านนั้นเราให้เขาเช่านะ ก็กดขายแล้ว ก็กดบันทึก เห็นไหมว่าจะขึ้นคำว่าขายแล้วให้เรา เห็นไหมครับ มันจะมีสถานะว่าขายแล้วตรงนี้ นี่ครับ ก็จะขึ้นว่าขายแล้ว โอเคนะครับ ระบบก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เว็บก็ทำด้วย PHP แล้วก็ Bootstrap เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ นะครับ ซี เอส ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรนะครับ สามารถเอาโค้ด เปลี่ยนแปลงเองได้เลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะติดต่อเขียนโปรแกรม หรือสนใจระบบก็สามารถ ทัก เข้ามาคุยได้เลยนะครับ